ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง satangmedia ช่อง satangmedia ช่องข่าวของคุณ มีคุณผู้ชมถามสตังมาว่าการลงทะเบียนบัตรคนจนปีหกห้านี้จะมีการลงทางออนไลน์ผ่านมือถือจริงหรือไม่ สตังก็ไปเช็คข้อมูลแล้วนะครับ จริงแต่ว่าทำเองไม่ได้ เดี๋ยวมาดูเงื่อนไขกันครับ ขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากสองแหล่งนะครับ แหล่งแรกเป็นคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับ ท่านให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับ ซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลัง แล้วก็อีกหนึ่งส่วนนะครับ คือขอขอบคุณเพจสวัสดิการทันข่าวนะครับ คือจะบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังเขากำลังหารือกันว่าจะเอาอย่างไรในการกระจายจุดรับลงทะเบียน ซึ่งปกติแล้วลงทะเบียนบัตรคนจนที่ธนาคารออมสิน ธกส กรุงไทยนะครับ รวมถึงจุดต่างๆที่รัฐบาลจัด แต่ปีนี้ไม่มีโควิด สิบเก้า เขาจะกระจายจุดนั่นเองครับ นั่นหมายความว่าจุดที่กระจายลงทะเบียนเนี่ยจะสามารถลงทะเบียนออนไลน์ โดยใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเก็บข้อมูลจากคนที่มาลงทะเบียนได้ มันต่างจากโครงการอื่นๆอย่างไร คือถ้าเป็นโครงการคนละครึ่ง เราชนะ เราไม่ทิ้งกันอะไรต่างๆเนี่ย เราสามารถลงทะเบียนในเว็บไซต์ด้วยตัวเองนะครับ แต่ว่าบัตรคนจนเนี่ยลงทะเบียนออนไลน์ก็จริง แต่ต้องลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ที่ใช้โทรศัพท์มือถือหรือเครื่องมือที่รัฐบาลกำหนดให้เท่านั้น ดังนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่ไปได้ข่าวมาบอกว่าจะมีการลงทะเบียนออนไลน์ผ่านมือถือเป็นข่าวจริงครับ แต่คุณทำเองไม่ได้ ต้องไปที่จุดลงทะเบียน เดี๋ยวในอนาคตรัฐบาลจะประชุมแล้วก็ประกาศอีกทีว่าจะมีการเปิดจุดลงทะเบียนเพิ่มเติมหมื่นกว่าจุดทั่วประเทศที่ไหนบ้าง แล้วใกล้คุณหรือไม่ เดี๋ยวสตางค์จะไปตามข่าวให้นะครับ ดังนั้นคำถามที่ถามมาสตางค์ตอบชัดแล้วนะ หากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้ คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ เดี๋ยวสตางค์จะนำคำถามที่คุณอยากรู้ไปหาคำตอบจากหน่วยงานรัฐที่น่าเชื่อถือ แล้วมาบอกคุณให้หายข้องใจแบบนี้นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นี้ กดติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งด้วยครับ สตางค์จะส่งข่าวจริงถึงหน้าจอคุณมาเป็นครอบครัว satangmedia ด้วยกันนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล หรือจะให้สแกนข่าวจริงหรือข่าวปลอมให้ ทุกเย็นวันเสาร์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่ง สตางค์เปิดไลฟ์สดนะครับ โทรถามสดๆ ตอบสดๆ กับช่อง satangmedia อย่าลืมโทรมานะครับ